ไปเราลุย โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัดคายนะครับ มาครับรอบนี้เรามาเล่นบอมนะ
จอดำอ่ะ
ด่าน sub mach เอ้ยด่านบอมด่านอะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อแล้ว
อ้าว ควาย
เราใช้แค่ปืน submachine เท่านั้นนะครับผมมากับปืน Kiss Thailand ขออนุญาต แกไม่รอดแน่
ติดเป้า
เร็ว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 เออ
เจอ ลากแรกไปนี่เนี่ย
ปืนมัน damage เบา เราต้องช่วยกัน trade
ไหนอะพี่
ในเกิดล่าสุดอะ
แล้วโบเล่น
ขวานี่มั้ง
AI อะไรอย่างงี้ได้ปะ
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนะ
เอ้ย วันเนี้ยยังปั๊มคิวอะไรของลูกค้าได้ปกติเลย เหรอ
สวยโลน
เขาไม่
ไปเรา
ลูกค้าแล้วก็จอดำอ่ะ
นี่นี่นี่
เพราะว่าวันเนี้ยเปิด
นี่ปืนนี้ไงปืนนี้เราเนี่ยสองคนเนี่ย
ตัวเลยก็เลยเปิดไฟใหม่
เนี่ยอุตส่าห์ไปหามาเนี่ยหันหลังดิ เนี่ยไอ้ปืนเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย ไอ้ดำๆเนี่ย
ดอมบดิดุมบดิดุม
แต่เรามา เรามา
โห
สวย อ้าวนึกว่าระเบิดอยู่นี่ <laughs> ไปเราไปเราไปเรา
ไปนู่น
มันนั่งเฝ้าระเบิดอยู่
ผมเปิดตาม
ลืมเอาพกหิวเลือดมาเลย
เอาจริง
ไอ้เสียงเปลี่ยนลูก
3 รุม 1
เอ๊ะ มีวางไว้
เรียบร้อยครับผม
หาเรื่อง
มันเป็นปืนที่บั๊กไม่มีเป้าเนาะแล้วมันเล็งแบบนี้ได้ ก็ค่อนข้างที่จะโกงแต่ว่า damage มันเบาครับตอนนี้
เบอร์รี่เนี่ย
เขาไหลมาครับเขาตั้งแต่ปืนยังพูดแล้ว
เห็นปืนตัวเองแล้วอนาถามากแต่หลอมมาตั้งแต่
ผมขอเต้นแป๊บ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพกคิวเลือดก่อนครับ
ไม่รู้พี่
XM มันเป็นอะไรที่ห่วยกว่า มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้ รออะไร
เลือด110นี้
หมียังโดนเยี่ยวแมวได้โอ้ตุยได้ยังไงน้องโบ
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เจ้า
เขาเจอแฟด เขาเจอแฟด แล้วผมแฟดอีกที
เฮ้ย
อ้าวเอาไปอยู่นู่นเหรอ
ไม่มี
เริ่มเหมือนจะเกมไวครับ
มีดัก
ไป
พี่
เราพกฮิวแล้วเราวิ่งได้
ไปเรื่อย
ไปเราไปเราไปเรา
วันนี้ไม่มีอีกแล้ว
หน่วยรบเรา
พอเถอะไอ้ปืนกระบอกเมื่อกี้พอเถอะ หาที่หาย
ยาวยาว
เออ
นั่นโดน MP7 ซวบไปกินละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเด้งจีนเลยจ้า
What อะไรวะเนี่ย
อะไรคือตายห่าปุ๊บแม่งเด้งจีนเลยวะ
แล้วทำไมอย่าฉันอีกแล้วอะ What the
บนเอปะ
เคเลนเกมหมา
โยม ฟัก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 
ห้องเอห้องเอ วางมุมนั้นได้นะบีบี
หมามากเลยฮะตายปุ๊บแม่งเด้งจีน
แท แท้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 
อ๋อนี่ปืนฉันไม่ได้ใส่กันโซงั้นเหรอหายแล้วเพิ่งเห็น
ไปล่าสุดห้องเอครับ วางเลยวางเลย ข่มขู่อาร์ตี้อยู่ในห้องนี่แหละ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเหลือ 20กระโดดอยู่ร้านเล็ก
ร้อย
รออะไรล่ะโยม
อยู่ร้านเล็ก นี่ เดี๋ยวเจอ นักฆ่าโอริกัน เรียบร้อย ไม่รอดทุกรายเป็นไงล่ะเจอนักฆ่าโอริกันเข้าไป
เออ
มันจะวิ่งมองอะ
อย่างนี้ต้องส่งของดีออกไปเล่นไปลูกพ่อไปดูซิมีใครอยู่ตรงไหนบ้างเอาวางสิครับ
มองจ้า
มองไม่มี
โอ้
ตอนนี้
โอเค มอง
ทำอะไรนะน้องต้นขาพี่
สวย
เออ
รู้ตัวครับ
ไหนพี่
สู้ๆนะคะพี่คิว
โทษนะ
เรียบร้อยครับผม
แต่เรื่องของเรื่อง
ทำไมไม่โดนแก๊สพิษเมื่อกี้อุ้ย ไปเราเล่นกันแบบอันนี้มากเลย แบบย้อนยุคเป็นของวิ่งประมาณปกติครับไม่มีของบั๊กหน้านี้ กำลังพูดว่าไม่มีของบั๊ก หัวไอ้ภูมิมันใส่สงกรานต์
โปเกบอล
ถอยได้ถอยถอยได้ถอย
โอ้ย ตั้งใจอยู่
เจ็บมากของเอเจ็บมาก โอ้โหบนห้องเอสองตัวครับ แล้ววันนี้กันเป็นมือขึ้นไง
ก่อนน้อง
นักข่าวด้วยกัน
ก่อน เป็น
ไปครับเลยต่อ
ก่อนของเรื่อง หืม
ยาวยาวใช่ป่าวะเมื่อกี้
ใช่ใช่มันวิ่งผ่านไป
ใช่ โปเกบอล
โอ้โหโดนอีกแล้ว
โอ้ยจนได้เนาะ
ที่วาง
เออ
สาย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 กันข้างล่างเอล่างเอเมื่อกี้ ล่างเอล่างเอ
โอ้เขา
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โอเคโอเค
ไปผมตายอ่ะไม่ได้ยิงเลย <laughs> มันจะเล่นสนุก ปืนมันไม่ได้โกงนะครับปืนมันแค่ยิงตรงแต่ว่า damage มันเบาเนาะ คุมเป้าได้ก็โอเคเหมือนเดิม
โอ้เหลือ50ไม่ตายเลย
กลางซ้ายจ้า กลางซ้ายกลางขวาห้องเอ
บีกับตาย
ยาวตัวปะเนี่ย
ไม่
นี่แหละ
ขวาพี่ขวามือตัวนึง
โอเค
โปเกบอล
อุ้ยหัวอะไร
บนตัวเอ็นเลย
ของเอจ้า
โอ้ย ลากเป้าไม่โดนเลย สวยจ้า บนห้องเอ ชายชาตรีแบบอาร์ตี้อ่ะไม่หลอยตูดหรอก จำเอาไว้
ใจนะพี่
สักพัก <laughs> ชายแท้100%หลอยตูด
พี่ยังไม่ลอย ชายชาตรีไม่ลอยตูดกันไงพี่เรียบร้อย
โอ้
เป็นตั้งใจเล่นครับ
โอ้ย อุ้ยสกายอะปล่อยให้น้องโอ๊ตโดนพี่ฆ่าได้ยังไง
ช่วยด้วยผมโดนเครื่องบินไล่
อยู่ด้านหลังอะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ตายสกาย
เป็นตัวล่อครับ ให้เขาเป็นตัวล่อ
เรามี
ถูก
ยาวเอนะยาวเอนะ
ยาวยาวยาวพี่ยาว
เดี๋ยวมา 39เขาหนู
โอ้ย
39 28โดนเลย
จริงๆอ่ะคือเรื่องของเรื่องคือเราจะโปเกมอนมาปาคุณจัด แต่มาเห็นว่าจริงเหรอวะปาหมาทิ้งก่อนละกัน
ถ้ามันจะมา
คือทั้งซ้ายทั้งขวาหมดเลย
น้
ไม่นะ
องผมได้รับ
ถอยได้ถอย
น้องผมได้รับโปเกมอนลูก
เหมือนน่าสุดเสียงอยู่ห้องเอป่ะห้องเอป่ะห้องเอป่ะ
เป็นบอลนี่คือโคตรแรงมากเลยพี่ครับ
เอากากกว่านี้ด้วยเดี๋ยวมีให้
กี้ไม่เข้ามาไม่อะไร
อุ้ยโดนแฟดวะ
ทางกล้องเลย
ธนูคาหัวรอดได้ไง
ไอ้ปืนประเภทนี้มันต้องแล่ลิ้นไงตายเกิดตายเกิดแบบทีมเดวิดกับมันคิดเจอกันเลยครับปืนแบบเนี้ย
ก็คือ
อะไรก็ได้ไม่เอา
ลูกเก็ต
มัมมี่คลาสสิกแล้วปืนแบบนี้ไม่เอา
พี่เขาไม่ได้ปืนอย่างนี้หรอกมั้งเต็ง
ตายก็คือ
จัดไป
แอ้าว
เดี๋ยวจะยิงกันลูกนี้
คนอื่นไม่ตุยแต่ตายเยอะ
ระวังวิ่งมาแล้วกลาง
ไม่เป่งเลยวะ
ระวังโดนธนู
ไปข้างบนแล้ว
นิด
จอกวะ
ปุ่ม
เหมือนจะมาเลย
ระเบิดยิงไปไหนแมงบอมวะ
ลานป้า
ห้อง A นะจ๊ะ
ป้าที่มีผมหัวใจ เอาไปลูกหนึ่ง
อะไร
คือระเบิดหัวใจในตำนาน
อือหือ
อยู่
อยู่ห้อง A กับมุมยาวเนี่ย
ปลาเข้าเท่าไหร่วะน่ะโอเคปลาเข้า
มุมยาวเนี่ยวะ
ยังไม่จริงปลาเข้าบอกคนนั้นใช่ไหมวะน่ะ
ดีพี่
ระวัง เราต้องเช็คด้วยนะ โอ้โหย
อุปอนไม่เปิด
ล่างเอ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 15พี่
ไอ้เหี้ย
โอ้โหยมาตอนไหนวะเนี่ยเมื่อกี้
อะไร
หลัง
ไม่ได้ยิน
พี่หลัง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 
อุ้ยหลังเกือบแอน
เฮ้ยมุมนี้ยิงไม่ได้มุมนี้ไม่ได้
ปันคอม
วางมุมยิงไม่ได้วางมุมยิงไม่ได้
ยักษ์เฮ้ยเออสนิก
กูอยู่
ไป
วางมุมยิงไม่ได้
เออนั่นแหละ ไป
<laughs> ว่านี่กันไม่บักเหรอวะเลย
ไงล่ะ
เก่งเนี้ยที่
ก็เราไปก็เราไป
อะไร ทำอะไร
ใช่ครับถูกต้อง
มันนึกถึงหนังเรื่องนึงอ่ะไว้มันกู้ระเบิดอะไรทำนองนั้นอ่ะ
นกมาเมื่อไหร่จะยิงพี่โดนเนี่ยถามจริงเออ
ถ้าหาก
ไม่
เรียบร้อยไม่น่าทักเลย
บอกกูไม่อยากพูดเลย
โอ้จุดแดงๆของเราจะยิงโดนไหม
เล่น
คำห้า
บีเข้า
กันสัมพันธ์จริงๆ
บีเข้า
แอะ
เออตายทีเฮ้อะ
คนเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยชิบหายเฮ้ย
สวยแถวบ้านเรียกตัวล่อ ตัวนี้อยู่ห้องหรือเปล่า
ลุมลุม
ด้วยเลยด้วยเลย
เขาอยู่บนโลก
สวย ควรจะสนใจข้าอย่างไงเหรอ โดนตุ๋ยตูดไปละ
มันจะรีบ
กำลังจะวาง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ